ฤดูนี้คือฤดูเก็บเกี่ยวผลผลิตในหลายพื้นที่ของจีน ตั้งแต่ธัญพืช เครื่องเทศ ผักผลไม้ และสินค้าเกษตรต่างๆ ในจงซานเขตปกครองตนเองกว่างสีจ้วง จะเห็นผืนนาขั้นบันไดสีทองอร่ามและสีเขียวเข้ม เป็นความสวยงามที่ธรรมชาติรังสรรค์ โดยปีนี้คาดว่าเกษตรกรจะเก็บเกี่ยวข้าวได้กว่า100,000 ตัน ในพื้นที่นากว่าล้านไร่ ขณะที่ในฮิงเย่ของกวางซี ก็เป็นฤดูที่เกษตรกรกำลังง่วนกับการเก็บเกรปฟรุตจากฟาร์ม ลำเลียงและบรรจุลงกล่องเพื่อส่งขาย นอกจากนี้ฤดูนี้ยังเป็นช่วงฤดูเก็บเม็ดหม่าล่า ในจินหยางของมณฑลเสฉวน มีพื้นที่ปลูกต้นพริกหม่าล่าเกือบ 400,000 ไร่ โดยเม็ดหม่าล่าจะถูกนำไปทำเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ เช่นพริกไทย น้ำมันหม่าล่า ส่วนชาวจงในฉงชิ่ง ช่วยกันขุดรากบัวขึ้นจากน้ำ นำรากบัวมาทำความสะอาดและคัดเลือกรากบัวส่งขายยังตลาดต่างๆ ส่วนที่เมืองซิงหยางของเหอหนาน ทางตอนกลางของจีน ก็เป็นฤดูเก็บทับทิม ในเกาชุนของซิงหยางยังมีพื้นที่ปลูกทับทิมกว่า 25,000 ไร่ นี่จึงเป็นฤดูกาลที่จะเห็นรอยยิ้มของเกษตรกร หลังจากที่พวกเขาได้ลงทุนลงแรงเพาะปลูกพืชพันธุ์และเฝ้ารอการเก็บเกี่ยว